Here we go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับ HacLiT กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Bad End Theater กันอีกแล้วนะครับ ในกับ part ที่สองนะครับผม ก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับที่เรา อ่าได้ โอ้โหเห็นหลายฉากนะครับ ก็ในที่สุด <laughs> หญิงสาวนะครับ ก็รอดแล้วนะครับ รู้สึกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยที่มีให้เลือกน่าจะมีแค่สองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไป อ่า ในส่วนของผู้กล้านะครับ แล้วก็ เราจะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปเลย ไล่ฆ่าไป ไล่ฆ่าไป โอเค แล้วเราก็มาเห็นฉากนี้ โอเค ก็ใครอยากจะมา อยากจะจำได้ว่า part ที่แล้วนี่เป็นยังไง ก็อย่าลืมกดขวาบนนะครับ ตัว ไอ นะครับ ไปกดนะครับ ไปดู part ที่แล้วมาก่อนว่าเรื่องราวมันเกิดยังไงขึ้นนะครับ ก็จะได้มาดู part นี้อย่างเข้าใจกันนะครับ เพราะผมจะข้ามไปในจุดที่เรายังไม่เคยถึงนะครับผม โอเค คุณพบหญิงสาวถูกจอมมารจับตัวมาเป็นไปอย่างที่คิด แต่ว่าไม่รู้เพราะเหตุใด คุณกลับสัมผัสถึงความชั่วร้ายไม่ได้เลยสักนิด พวกคุณทั้งสามมองกันไปมาอย่างประหลาดใจและสับสน แต่นี่ไม่ใช่เวลามาลังเล ทำลายล้างจอมมาร อ่า อ๋อมัน โอ้ อันนี้อาจหาร ถามหญิงสาวว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวอธิบายว่าหล่อนมาที่นี่เอง ไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างไร แต่อีก แต่อีกฝ่าย อะไร อีกฝ่ายเอ่ยถามเสียงลังเลว่าทำไมตัวคุณโชคโชคเลือดอย่างนี้ คุณไม่รู้จะตอบอย่างไร จอมมารเดินผ่านคุณออกนอกประตูไป ก่อนจะพบกับร่างโชคเลือดไร้ลมหายใจของทหารทั้งหลาย นางคร่ำครวญโหยหวนสะท้านเข้ามาในจิตใจ โอกาสมาถึงแล้วผู้กล้าเอ๋ย เอ่อ อันนี้กัน คุณหวังว่านางจะอโหสิให้หากอธิบายให้ฟัง คุณพยายามสุดๆ แต่จอมมารไม่มีแก่ใจจะอ่อนให้ นางฉีกร่างคุณเป็นชิ้นๆ ส่วนหญิงสาวก็ยืนมองภาพนั้นอย่างเงียบเชียบ ขนาดกำลังสิ้นใจ คุณอดคิดไม่ได้ว่าตัวเองคงสมควรแล้วที่ต้องพบกับจุดจบแบบนี้ โห มีสองรอบนะที่เราสามารถฆ่าได้ ผู้กล้าน่าเวทนา โอเค มันก็จะเป็น ฉากตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ นี่ครับ ตรงนี้ครับที่เราไปถึง อันนี้จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปเจอตรงเนี้ยที่แบบผู้กล้าช่วยด้วย เราก็จะไปเจอกันเนาะ เออ เราก็จะไปสู่ bad end อืม ตรงนี้มาแล้วนะครับ ผู้กล้าไม่สบอารมณ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราเลือกได้ว่า อาถรรพ์ โอ้อาถรรพ์ไปได้สองสองทางเลยอะ โอเค เดี๋ยวนะ ตรงนี้ ไก่เกลี่ยทุกอย่างปกติดี อันนี้ไม่พักดี โอเค เราต้องเลือกว่าอันนี้ไม่พักดีด้วย มันก็จะมาสู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวกลับกัน อ่า ไม่พักดี ซึ่งตรงภาพ อ่า อาหารอันนี้ยัง เราเล่นเป็นผู้กล้าอีกรอบนะครับ กล้า ข้าม หนีไป ไกลเกลี่ย อ่ะ โอเค คุยกัน ผู้ทั้งสามมองกันไปอย่างสับสน <laughs> มันยังมีให้อีกเหรอ ทำสาวว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค อันนี้ก็คุยกัน แม่คุณคนนี้ทำอะไรอันตรายน่าดูจริงเชียว แต่อย่างน้อย ไม่มีใครเป็นอะไรก็ยังดีแล้วนะ คุณขอให้หญิงสาวกลับหมู่บ้านไปด้วยกัน ให้ทุกคนเห็นว่าหล่อนปลอดภัยและจะได้หายห่วง จอมมารยอมปล่อยพวกคุณกลับบ้าน พวกคุณจึงเดินทางออกมานอกปราสาทอย่างสบายใจ คุณทั้งสองหยุดฝีเท้าเมื่อเห็นกลุ่มปีศาจน่าสงสัยกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ใกล้กับทางเข้า ผู้ปีศาจกำลังคุยกันเรื่องลอบสังหารจอมมารของตัวเอง เป็นหลักฐานยืนยันเลยว่าพวกปีศาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมจริงๆ เราต้องไปบอกจอมมาร คุณไม่เข้าใจความคิดของหญิงสาวเลย ถ้าโลกไม่มีพวกปีศาจอยู่คงจะดีกว่านี้ แท้ๆพวกมันทั้งเย็นชาทั้งเหี้ยมโหดสมควรถูกทำลายให้สิ้นซาก เจ้าพวกนั้นรู้ตัวขึ้นมาแล้วว่าถูกแอบฟังอยู่ หญิงสาวจึงวิ่งเข้าไปปราสาท คุณไร้ทางเลือกจึงต้องตามหล่อนไปด้วย พวกคุณพรวดพราดเข้าไปในห้องของจอมมาร หญิงสาวพยายามเล่าเรื่องที่พวกคุณได้ยินมาให้อีกฝ่าย ฟังด้วยความตระหนกตกใจ ลูกสมุนตนหนึ่งบุกเข้าห้องมากล่าวว่าฝ่ายคุณโกหก กลุ่มปีศาจหน้าประตู อ่า ประตูปราสาทที่เหลือตามหลังมาติดๆ และโยนความผิดทั้งหมดให้ลูกกระจอกตัวกระจิ้ว ตัวกระจิ๋วตนนั้น พวกมันแค่ห่วงเรื่องตัวเองนั่นแหละ ปีศาจนี่จะต่ำช้าไปได้ถึงขนาดขั้นไหนกันเชียว คุณเริ่มตะโกนใส่อีกฝ่าย แล้วห้องก็เริ่มอื้ออึ้งเป็นด้วยเสียงโหวกเหวก จนกระทั่งจอมมารแผดเสียงสั่งให้ทั้งหมดหยุดแหกปากเสีย นางขู่ว่าจะทำร้ายผู้ที่ไม่เชื่อฟัง จอมมารตนนี้ก็ไม่ได้ดีไปกว่าพวกลูกสมุนเลย คุณกุมดาบแน่นอาจจะต้องสังหารทุกชีวิตที่นี่เพื่อพาหญิงสาวออกไปอย่างปลอดภัยคุณก็พร้อมจะทำ ปีศาจที่ อยู่เป็นกลุ่มกระซิบกระซาบกันอยู่ชั่วอึดใจก่อนจะปิดประตูดังกึ่งทิ้งทั้งอ่าทิ้งปีศาจตนที่ตัวกระจิตที่สุดตัวอ่าตนนั้นเอาไว้ ขอโทษด้วยนะครับที่มันติดขัดคือพอดีมัน พูดตลอดแล้วก็เสียงแหบด้วยเริ่มจะแหบแล้ว ผมอัดต่อจาก part หนึ่งด้วยนะโอเค คุณกวาดตามอง หาทางอื่นแต่ก็ไม่พบคุณรู้สึกไม่เดียวเสียเลย ทันใดนั้นเองทั้งห้องก็ลุกเป็นไฟนี่มัน มนต์ปีศาจประเภทไหนกัน ลูกสมุนตอนนั้นทุบประตูด้วย อ่าด้วยความไม่พอใจที่ถูกหักหลัง คุณเองก็ทุบประตูด้วยเช่นกัน ลั่นสาบานว่าจะสังหารผู้ปีศาจที่ขาดตาขาวที่อยู่อีกฟากประตูให้วอดวาย ครู่ต่อมาจอมมารก็คว้าตัวสมุนตนนั้นไว้ผู้เป็นลูกน้อง ร้องฟูมฟายขอความเมตตา นางทะลวงกรงเล็บเข้าหน้าอกสมุนตนนั้นมันกรีดร้องโหยหวน คุณถอยห่างออกมาไม่ให้ตัวเองตกเป็นเป้าต่อไปของจอมมารที่กำลังบ้าเลือดได้ง่ายๆนางยังคิด อะไรนางยัง บิดทะลวงกรงเล็บลงในร่างที่อ่อนปวกเปียกไปแล้ว คุณทนมองไม่ไหวโอ้โห ลูกสมุนของตัวเองใช่ไหม คุณหันไปทางหญิงสาวหล่อนกำลังร้องไห้สองมือประสานกันเพื่อสวดภาวนาในเวลานั้น ในเวลาเช่นนี้ยังมีจิตศรัทธาคุณอิจฉาหล่อนจริง คุณทั้งคู่จอมมารและซากของสมุนตนนั้นทั้งหมดถูกเปลวไฟกลืนกินไปด้วยกันเอ้า ไม่มีใครคิดจะฝ่าอะไรออกไปเลย ผู้กล้าถอดใจ เออเดี๋ยวนะมันไปเวไหนวะผมอยากเห็นวะ มาถึงตรงนี้ bad end นะครับแล้วก็ไม่ได้ ทั้งเรื่องจอมมารเนาะ อันนี้เป็นลูกสมุนไม่ภักดีนะครับก็ ทุกอย่างปกติดี อาถรรพ์ อาถรรพ์มีได้ไปสองทางเนาะ อ่า อันนี้เราจะเลือกก็ได้เนาะ แต่เราไม่เลือกข้ามไปก่อน อ่าอันนี้อ่ะ มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เลย คุณพุ่งตัวเข้าไป คุณพุ่งตัวออกไปเลือดดาบที่แทงร่างกาย ร่างของจอมมารผู้ชั่วร้าย นางกรีดร้องลั่นจากนั้นก็เงียบไปสนิท จอมมารถูกสังหารแล้ว คุณคลี่ยิ้มก่อนยื่นมือออกไปทางหญิงสาว หล่อนลังเลเล็กน้อยก่อนจะจับมือคุณไว้ คงจะทึ่งในความแข็งแกร่งของคุณเป็นแน่ คุณอารักขาหญิงสาวกลับบ้านระหว่างเดินทาง ระหว่างเดินทางกับ หล่อนดูเงียบเชียบอย่างผิดสังเกต คุณจะคุยเขินจนไม่กล้าพูดเป็นแน่ ชาวบ้านพึงพอใจกับผลงานของคุณมากทั้งสังหารจอมมารทั้งช่วยเหลือเชลยออกมาได้พวกเขาจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อสรรเสริญชื่อคุณ คุณได้รับการเล่าขาน ต่อไปอีกหลายรุ่นว่าเป็นผู้กล้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หมู่บ้านเคยรู้จัก โอ้ ผู้กล้าคว้าชัยนะครับ โอเคผู้กล้านี่ไปห้าแล้วนะห้า อ่ามาทางนี้ใช่ไหม อาจหาร เออแล้วมัน ไปต่อตรงนี้ไม่ ไม่ต่อนะอันนี้ อาจจะต้อง คุยคุยกันละมั้งอาจจะต้องมาทางล่างครับ อ๋อเออว่ามันมีอีกอันนึงก็คือจัดการเลยโอเคเออ ลืม โอเค ข้าม ข้าม แล้วก็สู้เลย โอเค อ่าฮะอ่ามันเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมเอ้า เอ้าเดี๋ยว อ๋อโอเคโอเคโอ้ตกใจนึกว่ามัน เดี๋ยวนะผมไม่ได้เซฟ โอเค มันมันมันคงเดิมอยู่ใช่ไหมโอเค อ่าต้องไปยังไงวะ <laughs> มันต้องไปทางนี้ครับมันต้องไปทางเนี้ยแต่ไปไม่เป็น อ๋อนี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนย้อนย้อน ขอให้หญิงสาวโอเค อ๋ออันนี้ผมไม่ได้เลือกไม่พักดีด้วยครับ มันเลยไปต่อโอเค คุณพยายามพูดคุยกับหญิงสาวแต่ว่าตั้งแต่ออกจากห้องของจอมมารหล่อนก็เงียบมากทีเดียวหรือว่าจะอายกันนะ จู่ๆหญิงสาวก็หยุดเดินคุณจึงหันไปถามว่าเป็นอะไร โอ้ปราสาทจอมมาร กำลังไฟลุกเลยนี่นา คุณอดรู้สึก อ่ารู้สึกโล่งใจไม่ได้ที่พาหญิงสาวออกมาก่อนแล้วแต่ทว่า เอาเอากดผิด จอม โอเค ทันใดนั้นหญิงสาวก็พุ่งไปยังปราสาทที่กำลังเกิดเพลิงไหม้ คุณเริ่มตื่นตระหนกรีบตามหลังไปหมายจะหยุดหล่อน ควันหนามากคุณมองไม่เห็นหญิงสาวแล้ว นี่หล่อนคิดอะไรของหล่อนกัน มุ่งหน้าต่อก็อันตรายเกินไปคุณรู้สึกสิ้นหวัง คุณยืนอยู่หน้าประตูเพียงลำพังร่างกายไม่ยอมขยับเขยื้อนไปข้างหน้าแม้แต่ก้าวเดียว ไม่เข้าไปก็คือเข้าไปตายนั่นแหละ คุณจะกลับหมู่บ้านไป บอกพวกชาวบ้านว่าคุณไม่อาจช่วยอะไรได้ คุณมาช้าเกินไปผู้ปีศาจเอาชีวิตหญิงสาวไปแล้ว เอ้า ผู้กล้าอยู่ในเหตุการณ์ B ด้วยนะครับ แล้ว A มันต้องทำไงวะผมว่า อ่าเดี๋ยวนะขอดูก่อน อ๋อมันมาทางนี้ด้วยครับ อ๋อมันต้องมาทางนี้ ต้องมาทางล่างด้วย ถ้าเป็นจังหวะที่ ต้องไป อ่า ต้องมีอะไรกับผู้กล้าแน่เลย ซึ่งต้องไปเล่นจอมมาร <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน ลูกสมุนหิวโหย มันไปยากว่ะ โอเค เดี๋ยวมา ขอ ขอเปลี่ยนมันหญิงสาวแล้วกัน โอเค หญิงสาวมาที่ อ่า หญิงสาวพบกับจอมมาร เชื่อฟัง เชื่อฟัง อันนี้หิวโหย โดนกิน อันนี้น่าจะเชื่อฟังเนาะ แล้วก็ไป ซึ่งตรงนี้ อ๋อ ผมรู้แล้ว ไอ้ตรงดำๆเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ เราต้องไปเล่นตัวละครนั้นถึงจะต้องมาเจอกัน เจอกันก่อนเนาะ อันนี้แต่ถ้าเป็นเปิดอย่างเงี้ย ก็คือเราจะสามารถไปต่อๆได้ Bad End โอเค เชื่อฟัง กลับไปเมือง หญิงสาวเลือกที่จะกลับไป เมื่อโดนบอกให้กลับ เชื่อฟัง อ๋อ ซื่อตรงต่อหน้าที่ กลับไปหมู่บ้านเพียงลำพัง เดี๋ยวนะ โอเค เชื่อฟัง ภาพด้วย โอเค แนะนำตัว อ่ะ เชื่อฟังตรงนี้ โอเค เชื่อฟังนาง ไม่อยากจะสร้างปัญหาอะไรอีก จึงเห็นสมควรว่าได้เวลาต้องกลับบ้านแล้ว ระหว่างทางคุณได้พบกับผู้กล้าคนหนึ่ง ตัวเองตัวของเขาเปื้อนเลือดปีศาจเต็มไปหมด คุณเห็นดังนั้นคุณก็ตกใจกลัวจนวิ่งหนีไป คุณเดินทางกลับหมู่บ้านเพียงลำพัง ทุกคนเป็นห่วงคุณมากเลย ชาวบ้านพากันลุมล้อมถามคำถามนับร้อยนับพันกับคุณ และคุณก็เล่าสิ่งที่ตัวเอง เจอให้ฟัง ขณะคุณกำลังอธิบายว่าจอมมารไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายคนที่นี่เลย คุณก็สังเกตเห็นสีหน้าอันกังขาของฝูงชน ผู้คนเริ่มกระซิบกระซาบกันระหว่างที่คุณยังเล่าเรื่องอยู่ ชายชราคนหนึ่งพูดเสียงดังขัดจังหวะคุณ เขาเรียกคุณว่าเป็นพวกถือหางปีศาจอย่างหยาบคาย ฝูงชนเริ่มจะเอะอะ คุณไม่เข้าใจเลย คุณก็เล่าแต่ความจริงแท้ๆ ทำไมพวกชาวบ้านถึงไม่เชื่อคุณล่ะ ทุกคนเริ่มคาดเดาไปต่างๆนานาว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พากันปั้นน้ำเป็นตัวและเรียกร้องให้คุณพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง อีกฝ่ายตั้งคำถามว่าคุณกลับมาเองโดยไม่มีผู้กล้าไปช่วยอะไรได้อย่างไร คุณไม่มีทางหนีจากจอมมารอย่างปลอดภัยได้ด้วยตัวคนเดียวหรอก คุณต้องสมคบคิดกับพวกปีศาจอยู่แน่ พยายามจะหลอกให้คุณอ่าหลอกให้ทุกคนเชื่อว่าพวกนั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตต่ำช้าอย่างที่เข้าใจกัน นี่คนในหมู่บ้าน ของคุณหน้ามืดตามัว เอาแต่หวาดกลัวและเกลียดชัง โดยที่ไม่คิดจะทำความเข้าใจถึงขนาดนี้เชียวหรือ คุณนึกสงสัยว่าทำไมตัวเองถึงไม่เคยสังเกตจุดนี้มาก่อน คุณถูกฝูงชนจับกุมตัว มีเสียงตะโกนเรียกร้องให้ประหารชีวิตคุณต่อหน้าสาธารณชน ดังมาจากทุกทิศ คุณจะต้องถูกเผาทั้งเป็น โอ้เหมือนล่าแม่มดเลย คุณไม่อยากตาย คุณได้แต่สงสัยว่าถ้าคุณเริ่มปกปิดความจริงอะไรอะไรจะออกมาดีกว่านี้หรือเปล่า คิดแล้วไม่สบอารมณ์เลย คุณใช้ชีวิตอย่างสุจริตมาโดยตลอด แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ ทำไมคุณถึงถูกตัดสินโทษเช่นนี้ คุณได้ยินเสียงคัดค้านจากครอบครัวและเพื่อนบ้านของคุณ แต่พวกเขาเองก็ไม่ต่างจากคุณ ไม่สามารถทัดทานเสียงของมวลชนได้เลย พวกเขาทำได้เพียงเฝ้ามองขณะที่ตัวคุณกำลังมอดไหม้ และคุณเองก็ทำได้เพียงหลั่งน้ำตาให้พวกเขา คุณรู้สึกเสียใจอย่างเสียใจมากเหลือเกิน โอ้โห อันนี้มันหญิงสาวผู้ถูกประหาร โอ้โห มันแสดงมุมมองที่แบบว่าบางทีอ่ะ ผู้คนก็คนส่วนน้อยอ่ะจะไม่สามารถมีแรงอะไรไปสามารถโต้กลับอะไรเขาได้เลยครับ อ่านี่มา bad end ตรงนี้ครับ อืม มาตรงนี้เชื่อฟัง เจอผู้กล้า อืม อันนี้เราไปได้มาแล้ว เอ๊ะ หรือว่ามันคือฉากที่เราจะไปเจอตรงจุดจุดนั้นวะ เออ อาจจะใช่ แต่ตรงเนี้ยเนี่ยจอมมาร เอ้ย ผู้กล้าเนี่ยมันต้องไปยังไงวะ อืม อาจจะต้องจอมมารเหรอ นี่ไม่แน่ใจ หญิงสาวกลับไป กลับไปพบจอมมารโดยลำพัง อ๋อ เจ้าฟังโดนบอกให้กลับ อ๋อ แล้วมาเจอ โอเค โอเค พอเข้าใจละ ก็คืออันเนี้ยต้องเป็น โอเค น่าจะแบบ อ่า ซื่อตรง อ่า อันนี้ไม่ภักดี แล้วก็อันนี้เชื่อฟังสุภาพ โอเค ข้าม แนะนำตัว อ่า เชื่อฟัง โอเค เขาถามคุณว่าทำอะไรอยู่ ไม่รู้หรือว่าปราสาทจอมมารคือแบบอยู่ใกล้แค่เนี้ย คุณอธิบายเรื่องทุกอย่างที่เกิดที่ที่เกิดขึ้นให้ฟัง เหมือนผู้กล้าจะคิดว่าคุณกำลังโกหกอยู่ เขาถามว่าคุณถูกพวกปีศาจล้างสมองมาหรือเปล่ากล้าดียังไงกัน คุณอารมณ์เสียอย่างมากที่คนที่ได้ชื่อว่าผู้กล้าทำตัวเช่นนี้กับคุณ และเดินจากไปอย่างไม่สบอารมณ์ เอาเดี๋ยวนะ จะจบแบบเดิมเหรอ โอเค จบแบบเดิม เอ้า เออ อาจจะต้อง เอเดี๋ยวนะ คือมันมันจบแบบเดิม เออ มันมันมันมามันมารูทนี้ครับ คือตรงต่อหน้าที่ อาจจะต้องอาจหารนะ อาจหาร ลองดู ลองดู เอ้า เหมือนเดิมครับ ก็คือถ้าเรากลับมาเนี่ย มันก็จะโดนอยู่ดี อ่าอาจหารกับช่างไกเกีย โอเค อ่า ถ้าตรงนี้เราปฏิเสธ เฮ้ย นี่ไง มีปกป้องนางกับปกป้องนาง คุณถ่มตัวเข้าขวางคมดาบ ยอมเสียสละตัวเองเพื่อเป็นโล่ให้จอมมาร คิดๆแล้วมันก็ตลกดี ตัวคุณเมื่อก่อนไม่มีทางนึกฝันแน่ๆ ว่าตัวคุณว่าตัวเองจะตายด้วยเหตุผลแบบนี้ บทบาทมันสลับกันไปหมด แต่คุณกลับรู้สึกว่าแบบนี้น่ะถูกต้องแล้ว คุณดีใจที่สุด คุณดีใจที่สุดท้ายโชคชะตาของคุณคือการได้ช่วยชีวิตคนอื่น ไม่ได้ ไม่ใช่ได้คนอื่นมาช่วยชีวิตเอาไว้ ณวิณวินาทีที่ภาพตรงหน้าเริ่มเลือนลาง คุณได้แต่หวังว่าเพื่อนใหม่ของคุณจะมีชีวิตรอดต่อไปอย่างเป็นสุข โอ้ my god หญิงสาวผู้สังเวยตัว โอเค มันไปฉากไหนวะเนี่ย อ๋อ ฉากนี้ครับ สละชีพ อาถรรพ์ แล้วเรายืนอยู่ดูเฉยๆ มันก็จะไปอีกรูทหนึ่งเนาะ อันนี้หญิงสาวอยู่กับจอมมารสักพักหนึ่ง ตั้งไก่เกลี่ย ไม่พักดี ไม่พักดี ตรงนี้ต้องอะไรแน่ๆเลย อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนี้ ลูกสมุนได้รับวันหยุด ภาพคุย โอเค ไม่พักดี ไม่พักดีก็ไป bad end เลย จะมาปราสาท มาที่ปราสาทปุ๊บ แล้วมา bad end ครับ ถ้าอันนี้ไม่พักดี เข้าไปพัวพัน สร้างไก่เกลี่ย เออ โห เป็นลูกสมุน เอง เองนี่ของเยอะว่ะ โอเค อ่า เดี๋ยวลองสร้างไก่เกลี่ยนะ แล้วก็ ภาพ โอเค แล้วเราไปเล่นลูกสมุนนะครับ โอเค ข้ามมา ไม่ได้ ไม่ได้ อย่าเลย คุณบอกเพื่อนเนี่ย อย่าเลยดีกว่า คุณโอเคกับสถานการณ์ตอนนี้อยู่แล้ว เราก็ข้ามไป อีกฝ่ายท้าทายคุณ และบอกว่าตัวเองมีเรื่องอยากจะขอให้ช่วย คุณพิจารณาทางเลือกของตัวเอง รับฟังโอเค คุณวันนี้คุณอารมณ์ดีและค่อนข้างสงสัยใครรู้ว่าหญิงสาวมีอะไรจะพูด ปกติมนุษย์ไม่ค่อยจะพูดกับคุณนัก โอกาสนี้เลยน่าตื่นเต้น ไม่เบา โอ้เกมนี้ภาพน่ารักนะ เออ ก่อนหน้านี้คุณไม่เคยนึก เลยว่าพวกคุณสองเผ่าพันธุ์จะเจรจากันดีๆได้ หญิงสาวยังคงพูดเรื่องโชคชะตา สักอย่างที่ตัวเองพยายามจะบรรลุต่อไปไม่จบสิ้น โดยบทสรุปแล้ว จากที่คุณจับใจความโอเคอันนี้ก็น่าจะไปเหมือนเดิม อ่า งั้น ก็ไม่พักดี โอเค ไปอย่างนี้ อ่า คุณบอก ไปว่าคุณแค่ล้อเล่นและอธิบายว่าคุณเอาด้วยจนถึง ที่สุดอยู่แล้ว อีกฝ่ายบอกว่ามุกคุณนี่ไม่เคยขำเลยจริงๆ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอยากฆ่าจอมมารหรือไม่ คุณก็รู้ดีว่าการเลือกข้างผิดฝั่งจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เลวร้ายขนาดไหน และถ้าเกิดแผนการลอบสังหารนี้ไปได้ไม่สวย คุณก็ทำไข่สื่อว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ มาตลอดเอาก็ได้ แต่ภายใต้ความมั่นใจจอมปลอมนั้น ใจคุณเป็นกังวลกับเรื่องที่ตัวเองจับพลัดจับผลูเข้าไปพัวพันอยู่นี้ คุณตามเพื่อนๆออกมานอกปราสาทเพื่อพูดคุยเรื่องแผนการกันเพิ่มเติม คุณสงสัยว่าเขารู้หรือยังว่าจะลงมืออย่างไร ทางกลุ่มคิดกันมาว่าจะขังจอมมารไว้ในห้องและจุดไฟเผาเสีย เป็นแผนที่งี่เง่าชะมัด นี่มันผิดแผนได้ตั้งหลายทางเลยนะ คุณตระหนักได้ว่าเพื่อนๆของคุณก็แค่กลุ่มอันธพาลที่ไร้ทิศทาง ที่ชัดเจน ไม่มีประโยชน์ใดๆ หากไม่มีคอย ไม่มีใครคอยชี้แนะ ใครอย่างเช่น คุณนี่ไง ต้องมีใครจับ ต้องมีใครเจ็บหรือตายแน่ ถ้าพวกคุณไปสู้กับจอมมารตรงๆ และแม้การล้มตายอย่างตะการตาจะทำให้การปฏิวัติสนุกขึ้นเป็นกอ มันก็น่าจะไม่ใช่ทางที่ควรเลือก เพื่อนของคุณเห็นด้วยและเสนอให้คุณรับบทเป็นนักฆ่า จริงๆคุณไม่ได้อยากให้มันลงเอยแบบนี้เลย แต่ตอนนี้คุณถอยกลับไม่ได้แล้ว คุณจะต้องรับหน้าที่สังหารจอมมาร นี่ก็ไม่มีใครมีความคิดที่ดีไปกว่านี้แล้วด้วย คุณและเพื่อนๆหันไปเห็นมนุษย์คู่หนึ่ง ทั้งสองบังเอิญได้ยินบทสนทนาของพวกคุณทั้งหมด พวกนั้นปาด เข้าไปในปราสาท หรือว่าจะมุ่งไปที่ห้องของจอมมาร ชิบหายแล้วไง จอมมารต้องฆ่าคุณแน่นอน ถ้านางรู้ว่าคุณร่วมวางแผนกับอ่าร่วมวางแผน กำจัดนาง คุณพุ่งเข้าปราสาทตามหลังพวกมนุษย์ไป ไอ้พวกนี้มันคุยกันแล้วก็แบบน่าจะให้นี่เป็นเหยื่อแน่เลย ตามคาด หญิงสาวกำลังเล่าทุกอย่างให้จอมมารฟังอย่างลนลาน คุณโวยวายออกไปว่าพวกมนุษย์โกหก เพื่อนๆของคุณมาถึงเพื่อนหนุนหลังคุณพอดี กับผีน่ะสิ พวกนั้นโทษคุณอย่างที่คุณ อ่า อะไรวะเมื่อกี้ เอ่อ ทั้งกลุ่มร้องห่มร้องไห้ว่าทั้งหมดเป็นความคิดของคุณ และความ และพวกเขาก็แค่ตามน้ำไป หวาดกลัวเกินจะปฏิเสธเป็นแผนบ้าๆของคุณ คุณเชื่อไม่ลงเลยว่าอีกฝ่ายจะโกหกจอมมารกันหน้าด้าน หน้าด้านๆอย่างนี้ คุณรู้อยู่แล้วว่า อยู่แล้วเชียวว่าไม่ควรเชื่อใจเจ้าพวกนี้ คุณต่างหากที่ไม่มีทางเลือก พวกคุณทั้งหมดตะโกนใส่กันไปมาจนกระทั่งจอมมารสั่งให้เงียบ ไม่ว่าผู้ใด เป็นหัวหอก หัวหอกของการก่อกบฏครั้งนี้ ข้าก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องลงโทษเจ้าพวก พวกเจ้าทั้งหลายให้รู้ขอบเขตของตัวเอง และขอบเขตที่ว่าก็คือนมบกขยี้อยู่ใต้ปาก อ่า ฝ่าเท้าข้าผู้นี้ไงยังไงล่ะ จอมมารพูดจาโอ้อวด แต่หลังๆมานี้นางเอาแต่นอน คุณแคลงใจในความแข็งแกร่งของนาง คุณได้ยินเสียงเพื่อน จอมมาร จอมทรยศทั้งหลายพึมพำกันว่าจะกลับไปใช้แผนแรก และทันใดนั้นประตูก็ปิดดังกึ่ง คุณถูกขังอยู่ข้างในนี้พร้อมกับจอมมารและลูกสมุน เอ้ยและและมนุษย์อีกสองคน และทั้งห้องก็โหมลุกไหม้ไปด้วยเปลวไฟ คุณทุบประตูและแผดเสียงด่าสาปแช่งใส่พวกที่หักหลังคุณ ผู้กล้าก็ร่วมกับคุณด้วย เขาลั่นสาบานว่าจะสังหารพวกนั้นให้หมด คุณหวังว่าเขาจะได้โอกาสนั้นนะ โอเค จอมมารคว้าเข้าที่คอของคุณ คุณร้องไห้ฟูมฟายขอความเมตตา คุณต้องมาพัวพันกับเรื่องยุ่งเหยิงนี้ เพราะสถานการณ์บังคับ ตอนนี้คุณมั่นใจเลยว่าพวกข้างนอกนั้นต้องฆ่าคุณแน่ถ้าคุณเลือกอยู่ข้างจอมมาร แต่จอมมารไม่ได้ยินคำวิงวอนของคุณ นางทิ่มแทงกรงเล็บเข้าไปในอกของคุณ โอเค ตาย อย่างน้อยนางก็ไม่ได้เลือกวิธีที่ทำให้คุณทรมาน โอ้โห แตก ลูกสมุนผู้ก่อกบฏ แตกสินะ มันไปจบทางไหนเนี่ย โอ้โห มาทางนี้ครับ อ๋อ มันเป็นการตัดสินใจของจอมมารด้วยว่าจะไว้ชีวิตเราหรืออะไรด้วยนะ คือมาทางนี้อ่ะ มันไม่พักดีใช่ไหม มันไปทางนี้ไม่ได้ครับ มันอาจจะต้องอะไรหรือเปล่า มันไปไม่ได้ คือผมอยากจะเก็บจอมมารไว้อะ ยังไม่อยากเล่นอะ แต่ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องใน part หน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมใน part หน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า อ่า เราจะไปสู่ฉากจบแบบไหนของจอมมารได้มั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นจอมมารใน part หน้ากันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
キラリきらめく夜の上にキラリ君が残したキス。